นะคะเราจะมาเข้าฐานที่หนึ่งเรื่องการฟังเปิดเสียงนักเรียนจะต้องตั้งใจฟัง เพราะว่าเกี่ยวกับตัวเลข เลขอะไรคะ
One
ออกเสียงตามเขาสิคะ
One
จะขออาสาสมัครนะคะ เพื่อที่จะมาตอบคำถามคุณครูว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ ใครอยากออกมายกมือค่ะ
ถ้าเราเจอของคนอื่น เราห้ามเอาไปใช้ เราต้องเอาไปให้ตำรวจไปหา เจ้าของของกระเป๋า
พร้อมไหมคะ
จะมีหนึ่งทีมที่ผิดนะคะ ลองดูซิทีมไหนผิด ลองดูซิทีมไหนผิดอ่ะหนูจับได้ตัวอะไรมาลูก M ค่ะ M ต่อไป E รวมกันอ่านว่า แล้วหนูจับได้ตัวอะไรนะคะ M แล้วหนูได้ตัว E E แปลว่า ฉัน ส่วนนั้นรู้สึกว่ามันมีคนผิดอยู่หนึ่งคน เพื่อนๆลองสังเกตซิว่าใครผิด ฝั่งสีแดงหรือสีเขียวผิด สีเขียวผิดเพราะว่า เป็นตัวอะไรนะคะ W โอเคเพราะว่าทีมที่สีแดงได้คะแนนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว W อันนี้มาจากกลุ่ม ฐานการเรียนรู้อะไรคะ3ค่ะ3นะคะกับ4โอเค ที่3คือการอ่านค่ะฐานที่4คือการเขียนvery good นะคะ